ครับผมวันนี้พามาขยายพันธุ์หอยเด้อ ขยายพันธุ์หอยขมนะครับ เดี๋ยวจะเอาจากสองท่อนี้ไปใส่อีกท่อหนึ่งนะครับ อันนี้เลี้ยงมาได้ประมาณเกือบสามเดือนแล้วนะครับ นะครับ ออกลูกหลายขนาดนะครับ นี่เลย เต็มเลยครับ มื้อนี้ก็เลยสิเอาขยายพันธุ์นะครับ เอาตัวตัวใหญ่เนาะ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ไปขยายพันธุ์นะครับ อ่าครับ จะเอาจากสองบ่อนะครับ นี่ครับลูกน้อยก็หลายนะครับ อ่าเดี๋ยวสิงมนะครับ งมจากบ่อบ่อนี้ก่อน เออว่านี่ครับบ่อนี้นะครับ อ่ากระมังมาลูกขยายออกนะครับ เพราะว่าบ่อเก่ารู้สึกว่าประชากรหนาแน่นแล้วนะครับน้องตะวันมานี่ครับ นะครับ ตัวใหญ่ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ อ่าอ่ะเก็บใส่พ่อ เก็บเลย เก็บตัวใหญ่ เบาๆเบาๆเดี๋ยวมันจะตาย ค่อยๆไม่รู้ เออทางนี้เดี๋ยว
อืม
อ่ะเก็บไปลูกนี่ ตัวใหญ่เด้อ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เก็บตัวใหญ่จะเอาไปขยายใส่อีกบ่อนึงนะครับ อ่าตัวน้อยบ่เอา อันนี้ใส่ทางมะพร้าวนะครับ ใบมะพร้าวให้เพิ่นจับ อันนี้ขอน ต้องส่วนกันอยู่ในขอนเอาลูกตัวนี้ เออมีแมงนะเอาตัวนี้นี่ตัวใหญ่เบาๆลูกเบาๆเบาๆเดี๋ยวลูกมันสิตกนะครับ นี่ครับลูกเต็มอยู่ ลูกเต็มอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวงมงมงม
แม่น
งมโอ้นี่โอ้ได้ไปกำตัวครับเดี๋ยวหอยขมนะครับอ่ะนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เออได้ผู้ช่วยครับมาน้องตะวันมาช่วย
เนี่ย
อ่ะเอาลูกตัวนี้ ตัวใหญ่ๆ เอาโซ่ดูเอามาโซ่เลย
อันนั้น มากิน
เออ ได้หลายตัวแล้ว อ่ะทิ้งตัววัน นี่จับเอาตัวนี้ อันนี้เอาในขอบท่ออ่ะยกมาหน่อย นี่ ต้องได้งมงมเบิ่งนะครับ งมข้างใต้นี่ก็ มีทั้งตัวตายตัวบ่ตาย
ดีดี
ตัวนี้ตาย ตัวนี้น้อยครับ นี่ครับเกาะอยู่ หลายครับหลายหลายหลายเดี๋ยววันนี้สิพาไป ปล่อยใส่ บ่อใหม่เนาะครับเนาะเป็นการขยายครับ เอามาบ่อหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สามสิบสี่สิบตัวนะครับ สามสิบสี่สิบตัวเอาไปปล่อยต่อบ่อนะครับ นี่บ่อนี้เตรียมไว้ มี หอย เชอรี่ตัวหนึ่งครับตัวนี้ปล่อย ปล่อยไว้ก่อนนี่นะครับ อ่ะเอาลงเลยครับเอาลงเลย ให้มีแหน่นำนะครับ มีแหน่ด้วย อ่า ครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงหอยขมนะครับเนาะ หลายคนก็สูตรบ่คือกันนะครับอันนี้คือหอยขมที่เลี้ยงนะครับ นี่ครับอ๋อติดเป็นลืมอยู่นะครับ นี่ครับ ท่อกะท่อที่ใส่เลี้ยงกับเป็นท่อแปดสิบนะครับเนาะหรือว่าท่อปูนมะนาวครับ อ่า รองพื้นด้วยซีเมนต์นะครับตอนแรกเขากะ ต้องอ่าเฮ็ดให้ ลดความเป็นกรดของท่อซะก่อนนะครับโดยการ ปาดเอาต้น มะกล้วยนะครับมาแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับจนกว่าเราสิเห็นว่าอันในบ่อหั่นนะครับ มีสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นว่ามีอันลูกน้ำนะครับมีดักแด้พวกนี้ เห็นพวกดักแด้อยู่ในน้ำแสดงว่า บ่อนั้นสามารถใช้งานได้นะครับถ้าเป็นบ่อใหม่เราต้องตัดต้นกล้วยมาแช่ซะก่อนประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับจนกว่าสิเห็นว่ามีดักแด้มีอันสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นก่อนถึงสามารถใช้งานได้นะครับส่วนท่อที่เป็นท่อเก่าแล้วก็ ท่อที่เป็นปีมาแล้วนะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ อ่าทีนี้ อ่าในบ่อนะครับก็ให้มีพวก สาหร่ายอยู่น้ำนะครับมีสาหร่ายนะครับ ถ้ามีพวกจอกพวกแหนนะครับ พวก สาหร่ายหางกระรอกเนาะก็มาใส่ได้นะครับ หรือว่าสิเป็นสาหร่ายลักษณะนี้ก็ มาใส่ได้คือกันนะครับ ต่อไปสำหรับการ ปล่อยน้ำใส่ท่อนะครับ ต้องให้น้ำนี่ มีขนาดสูงกว่า สี่สิบ เซนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันน้อยนี่ ตามที่สังเกตนะครับ ถ้าน้ำมันน้อยมันสิบ่บ่ไข่ นะครับสิบ่ออกลูกนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงหอยก็คือมี อ่าสองเพศในตัวเดียวเนาะสองเพศในตัวเดียวนะครับเราบ่ต้องผสมพันธุ์หยังนะครับ ถึงเวลาพอมันโตเต็มวัยนะครับ มันก็สิไข่ของมันเองนะครับ ออกลูกของมันเอง อ่าประมาณสักสองเดือนเนาะสองเดือนมันก็สองเดือนมันก็สิออกลูกแล้วนะครับ น้ำแล้วก็อ่าถ้า บ่อเดี๋ยวมันเหม็นก็เปลี่ยนน้ำนะครับ แต่ของผมนี่เลี้ยงมาสามเดือนแล้วนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนน้ำนะครับยังบ่เคยเปลี่ยนน้ำเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังว่าเป็นหยังบ่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ สาเหตุที่บ่ได้เปลี่ยนน้ำก็คือนะครับ นี่ ผมใช้หัวอาหารนะครับ หัวอาหาร นี่ครับเป็นหัวอาหารกุ้งนะครับ หัวอาหารกุ้งที่ผมซื้อมาถุงละสามสิบบาทนะครับ อาทิตย์หนึ่งให้เทื่อหนึ่งนะครับ ผมบ่ได้เปลี่ยนน้ำจักเทื่อครับ น้ำบ่มีเน่าครับ อาหารกุ้งชนิดจมครับ ที่นี่ในบ่อเฮากะ ถ้า อ่ามันมีหว่องปล่อยน้ำเฮาก็เฮ็ดหว่องปล่อยน้ำนะครับ แต่บ่อที่ผมเฮ็ดไว้นี่ บ่มีหว่องปล่อยน้ำนะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดลักษณะคือให้บ่อมันซึมๆให้น้ำซึมออกอยู่ตลอดนะครับ เพื่อที่ให้มันมีการถ่ายเทน้ำเนาะบ่ให้เกิดการหมักหมมนะครับ เป็นท่อที่มีลักษณะของน้ำซึมออกด้านข้างบ้างนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยเติมน้ำเอานะครับ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนน้ำเด้นะครับ เราอ่า บ่มีท่อปล่อยน้ำเนาะเราสิเปลี่ยนน้ำแนวใดนะครับ อันนี้คือหัวอาหารกุ้งนะครับ เอามาใส่นะครับ เป็นชนิดจมเด้อ การเปลี่ยนน้ำในท่อนะครับเราก็ใช้วิธีของการกาลักน้ำนะครับเนาะกาลักน้ำ อ่ากาลักน้ำก็คือเราเอา สายยางเนาะครับ จุ่ม นะครับสายยางจุ่มไว้ข้างหนึ่งนะครับ หลายท่านรู้จักแล้วแหละเนาะ <laughs> การลักน้ำเป็นจั่งใดนะครับ แล้วก็เอาปลายนะครับเนาะปลายอีกข้างหนึ่งนี่ครับมาแบบอ่า ครับ อ่า แล้วก็ทำการ นะครับอัดลมเข้าไปนะครับหรือว่าเรายอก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 แบบนี้ก็ได้นะครับยอกยอกแบบนี้ยอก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 แบบนี้ นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับแล้วมันก็สิไหลออกมานะครับเห็นไหมครับที่เห็นน้ำไหลออกมานะครับผมปิดไว้ก่อนนะครับนี่คือการกาลักน้ำนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งที่เฮ็ดน้ำการลักน้ำแห้งก็คือ เรา ปล่อยน้ำจากสายยางเนาะครับเนาะ จากสายยางอีกท่อหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาแทงใส่ครับสายยางที่เราปล่อยน้ำมานะครับ มาแทงใส่นี่นะครับปล่อยน้ำมาปล่อยน้ำมามันก็พอดันปุ๊บแล้วก็ปล่อยปุ๊บนะครับ น้ำก็สิไหลออกนะครับนี่เราแบบเขย่า ครับเขย่าสั้นเอาให้ความดันอากาศเข้าไปก็สิเหมาะกับสายยางที่สั้นๆเนาะอันนี้สิออกอยู่บ่ครับออกคือกันนะครับ ออก นะครับ ออกเหมือนกันนะครับ นี่เป็นการลักน้ำนะครับ ง่ายๆครับวิธีใช้การลักน้ำครับ นี่ครับ ทีนี้การเลี้ยงหอยขมในท่อนะครับเนาะผมลองเปรียบเทียบระหว่างท่อที่ใส่ดินกับบ่ใส่ดินนะครับ ท่อที่ใส่ดินนี่หอยขมสิใหญ่เร็วนะครับใหญ่เร็วแล้วก็มีการขยายพันธุ์ได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นการเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับเนาะเฮาก็มีการปล่อยน้ำใส่เป็นระยะนะครับ เลียนแบบธรรมชาติแต่ว่าอย่าให้อย่าให้น้ำตื้นกว่า สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ เพราะว่าหอยขมสิบ่แพร่พันธุ์นะครับบ่ออกลูกถ้าน้ำตื้นน้ำแห้งนะครับนี่ครับหอยขมงามๆบางบ่อนก็อาจสิเลี้ยงคนละแบบนะครับเนาะแล้วก็อาจจะได้ผลดีกว่านี้หรือแนวใดก็มาคุยกันเด้อครับเด้ออันนี้ก็เป็นเกษตรฝึกใหม่ <laughs> มาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับอ่าครับผม